วันนี้เช้ามาเจอสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจนะครับ ฝนตกพายุเข้า ก็เลยต้องหลบหลบอยู่ในตึกในห้างสรรพสินค้าทั้งเช้านะครับ ก็ได้มีโอกาสพาลูกชายไปดู Sea Life หรือว่า สวนสนุกที่มีปลาให้เด็กๆดูนะครับ รอจนฝนตกเบาลงนะครับ ไม่ได้หยุดเลยทีเดียว เพราะว่าเหมือนเป็น depression เข้า ก็ไปเที่ยวที่ Sky View หรือว่าชิงช้าสวรรค์ที่เมืองเฮกนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นชิงช้าสวรรค์ที่มีจุดเด่นคือไปตั้งอยู่ที่ชายหาดนะครับ อยู่ในทะเลเลย นะครับ แล้วก็ที่เราไปเนี่ยก็พายุเข้าพอดีนะครับ ก็ถือว่า ได้ประสบการณ์ที่ค่อนข้าง ทุลักทุเลนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็บรรยากาศก็ถือว่าค่อนข้างดีอากาศดีครับ ถัดจากเมืองเฮกเนี่ยเราขับรถกลับมาที่อัมสเตอร์ดัมนะครับ เพื่อมาเดินเล่นบริเวณใจกลางเมืองเรียกว่าจตุรัส Dam square นะครับ ก็เป็นจุดที่เป็นไฮไลท์นะครับ อยู่บริเวณพระราชวังเก่านะครับ แล้วก็มีอนุสรณ์สถานของ ทหารที่เสียชีวิตในเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เป็นบริเวณที่ถ่ายรูปสวยมีร้านค้ามากมายนะครับ ก็ได้ทั้งว่าสายเที่ยวสายถ่ายรูปนะครับ แล้วก็สายช็อปนะครับ มาอยู่รวมกันได้อย่างเหมาะเจาะทีเดียวนะครับ อาคารบ้านเรือนเนี่ยแค่เดินชมเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ เพราะว่าสวยงามเนื่องจากว่าเป็นตึกเก่านะครับ ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ปีนะครับ มารีโนเวทนะครับ แล้วก็ทำเป็นร้านค้าเต็มถนนนะครับ มีตรงกลางเนี่ยเป็นรถรางรถแทรมนะครับ ก็ถ้าถ่ายรูปดีๆก็เป็นฉากเหมือนในหนังหลายๆเรื่องเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ลากันที่ Dam Square นะครับ เจอกันต่อไปคลิปหน้าครับ